สนับสนุนโดย Bene Plus by Benefit Protein โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
โอเคค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยคาดคิดว่าสถานที่ที่ดูธรรมดาที่สุดแห่งหนึ่งในเมือง อย่างเช่นโรงเรียนนะคะจะสามารถกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดได้ยังไงกันใช่ไหมคะ และใช่ค่ะสถานที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือคุกตวลสเลงหรือ S21 นะคะ โรงเรียนที่เปลี่ยนเป็นเรือนจำนรก มันไม่ใช่คุกธรรมดาแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะคะ แต่มันเรียกว่าเป็นโรงงานแห่งความตายที่ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นระบบ เพื่อชำระล้างสังคมตามอุดมการณ์ของเขมรแดงในยุคนั้นนั่นเองเนาะ และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคืออะไรไหมคะทุกคน คือเขมรแดงเนี่ยมีการบันทึกข้อมูลทุกอย่างอย่างละเอียดค่ะ ทั้งชื่อนักโทษและประวัตินะคะ และที่สำคัญเนี่ยมีการถ่ายรูปภาพนักโทษทุกคนก่อนที่จะถูกทรมานอีกด้วยนะคะ ซึ่งภาพถ่ายเหล่านั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แล้วก็ความสิ้นหวังของผู้คนมากมายที่ต้องจบชีวิตลงที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณัมอีกเช่นเคยนะคะ จากเรื่องที่เราได้เล่าไปคราวที่แล้วเนาะเกี่ยวกับยุคที่เขมรแดงขึ้นสู่อำนาจและได้ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนที่มีความรู้ความสามารถ หรือแม้แต่คนที่มือนิ่มก็ยังถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมนะคะ โอ้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หนักหน่วงมากจริงๆค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวมาเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยจูก็ได้สรุปคร่าวๆไว้แล้วเนาะโอเคค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยคาดคิดว่าสถานที่ที่ดูธรรมดาที่สุดแห่งหนึ่งในเมือง อย่างเช่นโรงเรียนนะคะจะสามารถกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดได้ยังไงกันใช่ไหมคะวันนี้จูจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของสถานที่แห่งนั้นกันค่ะ สถานที่ที่เป็นศูนย์กลางแห่งความโหดร้ายในกรุงพนมเปญเมืองหลวงของประเทศกัมพูชา และใช่ค่ะสถานที่เราจะพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือคุกตวลสเลงหรือ S21 นะคะ โรงเรียนที่เปลี่ยนเป็นเรือนจำนรกที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจและเจ็บปวดที่สุดในยุคของเขมรแดงเลยก็ว่าได้ค่ะ ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ ณ ใจกลางเมืองพนมเปญมีโรงเรียนมัธยมธรรมดาแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าตวนสวายเปร ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะคะอ่ะซึ่งมันก็แน่นอนค่ะว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยมันเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของนักเรียน มีครูมีอาจารย์ที่คอยสอนคอยให้ความรู้ และที่สำคัญมีบรรยากาศแห่งความหวังที่กำลังเติบโตขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งในปีคศ 1975 เมื่อกองทัพเขมรแดงที่นำโดยพลพตเข้ายึดครองประเทศนะคะ โรงเรียนแห่งนี้ก็ถูกปิดตายอย่างไม่มีวันกลับค่ะ และถูกเปลี่ยนชื่อใหม่ให้กลายเป็นศูนย์รักษาความปลอดภัยที่ 21 หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่าคุกตวลสเลงนั่นเอง จากสถานที่ที่เคยน่าไปเคยน่าอยู่นะคะ ก็กลายเป็นสถานที่ที่ฆ่าชีวิตคนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวค่ะ มันไม่ใช่คุกธรรมดาแบบที่เราเข้าใจกันทั่วไปนะคะ แต่มันเรียกว่าเป็นโรงงานแห่งความตายที่ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นระบบ เพื่อชำระล้างสังคมตามอุดมการณ์ของเขมรแดงในยุคนั้นนั่นเองเนาะ ซึ่งมันก็อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างโหดเหี้ยมของสหายดุชหรือคัง เก็ก เอียวนะคะ ผู้บัญชาการคนสำคัญของเขมรแดงที่มีหน้าที่ในการดูแลการลงโทษและการสอบสวนทั้งหมดค่ะการเปลี่ยนโรงเรียนให้เป็นคุกนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจมากจริงๆเนาะทุกคน ทุกคนเชื่อไหมคะว่าภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือหน้าต่างทุกบานถูกปิดตายด้วยอิฐและลวดหนาม เพื่อป้องกันไม่ให้นักโทษเนี่ยหนีออกไปได้หรือว่าเห็นโลกภายนอกได้เลยนะคะ เรียกง่ายว่าคือเหมือนตายทั้งเป็นเลยค่ะทุกคน ซึ่งห้องเรียนเนี่ยก็จะถูกแบ่งซอยออกมาเป็นห้องขังขนาดเล็กนะคะ บางห้องเนี่ยก็จะถูกใช้มาเป็นห้องสอบสวนและห้องทรมานโดยเฉพาะเลยค่ะ และอย่างที่จูได้เล่าไปคลิปที่แล้วนะคะ ว่านักโทษที่มาที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่คนธรรมดาค่ะ แต่เป็นกลุ่มคนที่เขมรแดงมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อสังคมใหม่บริสุทธิ์ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญญาชนครูหมอ ศิลปินเจ้าหน้าที่รัฐเก่านะคะ หรือแม้แต่ทหารและสมาชิกพรรคเขมรแดงก็ยังถูกกล่าวหาว่าทรยศหักหลังนะคะ ซึ่งคนที่เข้ามาในคุกตวลสเลงเนี่ยก็จะต้องทำตามกฎทั้งหมด 10 ข้อค่ะ ซึ่งจูขอบอกเลยค่ะว่ากฎทั้งหมด 10 ข้อเนี่ยเป็นกฎที่โหดแล้วก็ไร้มนุษยธรรมสุดๆ ข้อแรกคือคุณต้องตอบคำถามทุกๆคำถามห้ามปฏิเสธ ข้อ 2 ห้ามโกหกหรือปิดบังข้อเท็จจริงและห้ามโต้เถียง ข้อที่ 3 อย่าทำตัวโง่เพราะเท่ากับว่าคุณพยายามที่จะต่อต้านพวกเรา ข้อที่ 4 คุณต้องตอบคำถามทันทีเมื่อถูกถาม อย่าเสียเวลาคิดหาคำตอบ ข้อที่ 5 ห้ามแสดงความคิดเห็นที่ทำให้เกิดการต่อต้านใดๆ ข้อที่ 6 ระหว่างถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนหรือว่าช็อตด้วยไฟฟ้า ห้ามร้องไห้ออกมาโดยเด็ดขาด ข้อที่ 7 ถ้าไม่มีคำสั่งใดให้นั่งเงียบๆ รอจนกว่าจะมีคำสั่งและเมื่อมีคำสั่งต้องทำทันทีโดยไม่มีข้อสงสัยและข้อโต้แย้ง ข้อที่ 8 อย่าพยายามปกปิดหรือเสแสร้งเพื่อซ่อนความรู้สึกในการต่อต้านพวกเรา ข้อที่ 9 หากปฏิเสธที่จะทำตามกฎระเบียบทุกข้อที่กำหนดไว้จะถูกช็อตด้วยไฟฟ้า ข้อที่ 10 ถ้าไม่เชื่อฟังหรือฝ่าฝืนข้อใดข้อหนึ่งจะถูกเฆี่ยน 10 ครั้งหรือถูกช็อตด้วยไฟฟ้า 5 ครั้ง และนี่ก็คือกฎทั้งหมด 10 ข้อที่คนในคุกต้องทำตามนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคุกที่ต้องทนทุกข์ทรมานสุดๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งมันยังไม่พอเท่านั้นนะคะ นักโทษเนี่ยยังถูกล่ามโซ่ตรวนให้นอนอยู่บนพื้นไม้หรือว่าบนพื้นปูนเย็นๆนะคะ ในห้องขังเล็กๆนะคะ ทุกวันเนี่ยพวกเขาจะถูกจับไปสอบสวนหรือว่าถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยมด้วยวิธีการต่างๆทั้งการทุบตีการใช้ไฟฟ้าช็อตนะคะ การถอนเล็บหรือแม้แต่การแขวนห้อยหัวก็เพื่อให้ยอมรับสารภาพว่าตัวเองเป็นสายลับของศัตรูที่ไม่ว่าจะเป็น CIA KGB หรือแม้แต่เวียดนาม แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าคำสารภาพเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความจริงแต่อย่างใดเลยค่ะ แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกบังคับและถูกสร้างขึ้นมาอย่างเป็นระบบนะคะเพื่อเป็นหลักฐานให้กับกลุ่มเขมรแดงก็เท่านั้นเองและสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคืออะไรไหมคะทุกคนคือเขมรแดงเนี่ยมีการบันทึกข้อมูลทุกอย่างอย่างละเอียดค่ะทั้งชื่อนักโทษและประวัตินะคะและที่สำคัญเนี่ยมีการถ่ายรูปภาพนักโทษทุกคนก่อนที่จะถูกทรมานอีกด้วยนะคะซึ่งภาพถ่ายเหล่านั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ความสิ้นหวังของผู้คนมากมายที่ต้องจบชีวิตลงที่นี่นะคะพวกเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าการถ่ายรูปครั้งนี้นะคะจะเป็นภาพสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่าเนาะซึ่งพอเห็นภาพเหล่านั้นเนี่ยมันก็เอาจริงนะคะมันก็น่าหดหู่ใจจริงๆค่ะแล้วก็จูเองเนี่ยเล่าเองก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหแบบยังเศร้าแทนกับคนที่เขาต้องมาเจอเหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวอะไรแบบนี้นะคะและเมื่อการสอบสวนจบลงด้วยคำสารภาพที่ถูกบังคับนะคะนักโทษเหล่านั้นก็จะถูกนำตัวขึ้นรถบรรทุกเพื่อมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่ชาวกัมพูชาเรียกว่าทุ่งสังหารอันนี้จูก็ได้เล่าไปใน EP ที่แล้วเนาะทุ่งสังหารแห่งนี้นะคะก็คือจุดจบของชีวิตที่แสนทรมานของนักโทษนับหมื่นคนเลยค่ะซึ่งต่อมาในช่วงปลายปีค.ศ. 1979 นะคะกองทัพเวียดนามก็ได้รุกรานกัมพูชาและโค่นล้มระบอบเขมรแดงลงได้สำเร็จค่ะเมื่อทหารเวียดนามบุกเข้าถึงคุกตวลสเลงนะคะก็มีนักโทษไม่กี่คนที่รอดชีวิตอยู่ในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสค่ะพร้อมกับภาพถ่ายนับหมื่นภาพและคำสารภาพที่กลายเป็นหลักฐานสำคัญในการเปิดโปงความโหดร้ายของเขมรแดงนั่นเองน่าเศร้าที่ผู้รอดชีวิตจากคุกนรกแห่งนี้นะคะมีเพียงประมาณแค่ 7-10 คนเท่านั้นนะคะและ2คนที่ออกมาเป็นพยานสำคัญที่สุดก็คือคุณ Chum Mey และคุณบูเม็งนะคะพวกเขาเนี่ยรอดมาได้ด้วยปาฏิหาริย์และทักษะที่เขมรแดงต้องการนั่นเองค่ะคุณ Chum Mey นะคะรอดมาได้เพราะเขามีทักษะเป็นช่างซ่อมเครื่องจักรนะคะซึ่งเขมรแดงเนี่ยก็ต้องการให้เขาซ่อมเครื่องพิมพ์ดีดแล้วก็เครื่องจักรต่างๆนะคะเขาเคยให้การว่าเขาเนี่ยถูกทรมานอย่างหนักค่ะถูกทุบตีด้วยไม้ถูกช็อตด้วยไฟฟ้านะคะแล้วก็ถูกถอนเล็บเท้าจนนิ้วเท้าเนี่ยหักที่สำคัญเขาสูญเสียภรรยาและลูกชายที่ถูกสังหารไปต่อหน้าต่อตาในระหว่างที่หลบหนีออกจากพนมเปญนะคะความทรงจำอันโหดร้ายแล้วก็อันเจ็บปวดนี้นะคะยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอค่ะทุกคืนในความฝันนะคะเขายังคงฝันเห็นถึงภรรยาและลูกของเขานะคะและเขาเนี่ยก็ได้ให้คำมั่นกับตัวเองว่าจะต้องออกมาบอกเล่าความจริงให้โลกได้รับรู้ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะส่วนคุณบูเม็งนะคะรอดมาได้ก็เพราะว่าเขามีพรสวรรค์ด้านการวาดรูปค่ะเขมรแดงก็เลยใช้ให้เขาเนี่ยวาดภาพเหมือนของพลพตและผู้นำคนอื่นๆนะคะเพื่อใช้ในการโฆษณาชวนเชื่อนั่นเองเนาะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็สูญเสียภรรยาเช่นเดียวกันนะคะก็คือภรรยาเขาเนี่ยถูกสังหารที่คุกตวลสเลงแห่งนี้เหมือนกันค่ะ แต่แม้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะรอดมาได้นะคะแต่เขาก็ยังคงต้องใช้ชีวิตแบบอยู่กับทั้งบาดแผล ทางใจแล้วก็ทางกายนะคะเขายังบอกเล่าว่าพวกเขาตีผมทุกวันตลอด 12 วัน 12 คืนนะคะผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนั้นในเวลาต่อมานะคะผู้รอดชีวิตทั้งสองคนก็ได้กลายเป็นพยานสำคัญในการไต่สวนคดีอาชญากรรมของเขมรแดงค่ะที่ศาลพิเศษแห่งกัมพูชาเพื่อให้โลกได้รับรู้ความจริงนะคะและลงโทษผู้กระทำผิดอย่างสหายดุจและแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็น10 ปีนะคะพวกเขาก็ยังคงยืนหยัดที่จะเล่าเรื่องราวนี้อย่างไม่หยุดไม่หย่อนเนาะเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์อันโหดร้ายนี้มันถูกลืมเลือนไปนั่นเองค่ะทุกวันนี้นะคะคุกตวลสเลงก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวลสเลงค่ะเพื่อให้คนรุ่นหลังนะคะได้รำลึกถึงความโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้นเนาะและเพื่อย้ำเตือนใจพวกเราทุกคนว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติค่ะโอเคเรื่องราวของคุกตวลสเลงนะคะเอาจริงๆก็เป็นบทเรียนอันเจ็บปวดที่ไม่ใช่แค่เตือนใจของชาวกัมพูชาอย่างเดียวแต่ก็เตือนใจเราทุกคนได้เหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของสันติอย่างแน่นอนค่ะซึ่งจูก็เชื่อว่าประเทศจะดีขึ้นได้นะคะถ้ายังมีคนดีๆคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะและคนที่ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมที่ไม่ใช่ทำร้ายกันทางอ้อมเนาะโอเคค่ะสำหรับเรื่องราวของคุกตวลสเลงก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ